ปันน้ำใจให้น้องนะคะ โครงการนี้จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีโดยบรรดาจิตอาสาค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ส่งภาพกิจกรรมดีๆ แบบนี้มาให้ค่ะ แล้วก็นำสิ่งดีๆ ไปให้กับเด็กๆนะคะ ปีนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ กลุ่มจิตอาสาโครงการปันน้ำใจให้น้องช่วยกันทาสีอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านผาได้ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในห้องเรียน แล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำประปาใหม่ทั้งหมดค่ะ เนื่องจากว่าอาคารเรียนแห่งนี้ก่อสร้างมานาน จนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมโครงการปันน้ำใจให้น้องก็เลยลงพื้นที่ไปซ่อมแซม
ค่ะ
ปรับปรุงอาคารเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบของโรงเรียนด้วยค่ะ
โครงการนี้นะคะกลุ่มจิตอาสาได้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการเรียนการสอนให้แก่โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารซึ่งนอกจากจะซ่อมแซมอาคารและปรับภูมิทัศน์แล้วนะคะยังได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาพร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมให้แก่เด็กๆได้เล่นกันอย่างสนุกสนานเต็มอิ่มอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านผาใต้แห่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะมีนักเรียน 63 คนเท่านั้นเองเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นป .6 มีครูอยู่ 4 คนครูพี่เลี้ยง 1 คนนะคะทำให้ตอนนี้ครูสอนไม่ครบชั้นค่อนข้างขาดแคลนครูอยู่เหมือนกันนะคะต้องอาศัยการเรียนทางไกลเข้ามาช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณจิตอาสาทุกท่านเลยค่ะจากหลากหลายหน่วยงานหลากหลายองค์กรนะคะที่ส่งภาพมาให้สถานีข่าวของเราได้นำเสนอกันก็สถานีข่าวของเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะซึ่งดิฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมนี้ด้วยปกติก็จะไปทุกปีค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้ไปติดภารกิจอ่านข่าวอยู่ที่นี่นะคะแต่ก็ส่งใจไปแล้วก็ส่งทุนทรัพย์ไปด้วยก็เท่าที่ทราบเนี่ยบรรดาจิตอาสาแต่ละคนเนี่ยควักเงินตัวเองนะในการออกค่ารถค่าอยู่
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ค่าเดินทางอะไรต่างๆทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ สิ่งดีแบบนี้โดยเฉพาะรอยยิ้มและก็ความสุขของเด็กๆนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในการทำความดีกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะน่ายกย่องชื่นชมจิตอาสาทุกคนเลยค่ะ